สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid นะครับผม หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการเข้าไป survey เนาะในค่ายทหาร ก็ส่วนใหญ่ผมว่าผมน่าจะเข้าไปครบแล้วในค่ายทหารเนี่ย มีแค่ไม่กี่ที่ที่ค้นไปแล้ว ก็จะมีที่สุดท้ายเนาะไอ้โรง ข้าวโพดปลอม แล้วก็ ป้อมยามตรงเนี้ยที่ผมคาดว่ามันจะมีพวกปืนแต่ไม่มีเลย โคตรเซ็ง <laughs> แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ดีมากนะครับ ใครลง mod map ตัวนี้ ผมจำไม่ได้เป็น map mod ของอะไรนะ แต่ที่เนี่ย work ครับ ไอ้ตรงเนี้ย work มากแนะนำ <laughs> แต่ตรงนี้ผมอยู่อ่ะดีสุดละ ก็เดี๋ยววันนี้ครับ เราจะไป survey บริเวณใกล้บ้านเหมือนเดิมเนาะ เราจะเปิดทางบริเวณนี้ทำให้ซอมบี้มันน้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ ตรงนี้ไม่ต้องมาแล้ว เสร็จแล้ว ลบแม่งเลย <laughs> เนาะเราจะมาดูบริเวณนี้แล้วก็เผื่อหารถด้วย เพราะว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยมันค่อนข้างไกลกับเมือง และผมจะไม่ใช้ไอ้รถบัสเนี่ยสีเหลืองอะ เอาในการเดินทางแน่นอน ถึงมันจะแบกได้เยอะก็เถอะนะ อาจจะหารถคันอื่นมาใช้ เพราะว่าผมจะใช้คันนี้ในการปิดทางเข้าบ้านของเรา เพื่อไม่ให้ซอมบี้อะเข้ามาป่วนเราได้ง่ายขึ้นเนาะ พูดง่ายๆก็กั้นเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามาแหละ แล้วก็ อ๋อ ที่เนี่ยน่าไปครับ แต่เดี๋ยวก่อน เพราะว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซอมบี้น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ทางนี้ แต่เส้นนี้ต้องเคลียร์นะ ผมว่าซอมบี้น่าจะเยอะ แต่ในนี้มันไม่ค่อยเยอะ ผมจำได้ว่าผมเคยไปกับ จำชื่อไม่ได้ <laughs> น่าน้อยใจไหม <laughs> ผมจำชื่อนางไม่ได้อ่ะ อ๋อ โดน่า ตอนนั้นไปแล้วโดน่าดันลั่นไกปืนแล้วก็เลยรีบหนีออกมาก่อน อ๋อใช่ผมโดนไอ้มูเตะผลัก รู้เรื่องเลย <laughs> โอเค ก่อนอื่นฮะ เดี๋ยวผมขอมอบหน้าที่นี้ให้โรสก่อน เพื่อที่โรสจะได้หาปลาให้ผมนะ คนหนึ่งตกคนหนึ่งแทงครับ ช่วยกันไป แล้วก็ ไป หมดแล้วหน้าที่ <laughs> ที่เหลือก็ปล่อยให้ทั้งสองคนหาปลาไป ที่เหลือก็ เดินลาดตระเวนครับ เพราะว่าโดน่ามีกระสุนอยู่กาลินเนาะ โอ้โห เห็นข้างหน้านั้นไหม ดีนะที่มันยังเดินบักอยู่ ให้ตายเหอะ <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้เลยว่ะ เปิดมาก็มีคนมาต้อนรับเลย แล้วถ้าผมยิงอ่ะ เขาจะหยุดตกปลากันไหมนะ อ้าว ไม่รู้เรื่องนี่พวกมึง ไม่ โอ้โหโคตรถึก ถามจริง เป็นไรออดปะเนี่ย ไอ้โดน่าอย่าบัง มาทำไมวะมึงตกปลาไปดิ เรียบร้อยครับ โคตรเปลืองกระสุนอะ ผมไม่รู้นะว่าร่างกายของไอ้ผู้รอดชีวิตแม่งทำมาด้วยอะไร ไม่ยั้งอยากจะตาย ไอ้นี่นอนเล่นละ ยิงทิ้งเลย เฮ้ย มาไปละมันน่าจะได้ปลากันมาแล้วล่ะเดี๋ยวค่อย ไปตรวจสอบว่าได้ปลาอะไรมาบ้างผมควรออกไปข้างนอกได้แล้วแล้วก็ไปดูว่าไอ้พวกโจรมันเอาอะไรมาให้เราบ้าง แต่การโดนโจรบุกก็ดีนะเพราะว่ามันเอากระสุนมาให้เรานะ คุ้มอยู่ แต่ก็เช็คก่อนออกให้ดีนะ ตอนเนี้ยของผมอะแผนของผมคืออยากจะได้ รถสักคันหนึ่ง เอาไว้ใช้ในการเดินทางครับ หลักๆเลยอ๋อมันกินเคสเฉยๆอะมันไม่ใช่ ไอเนี่ย ชุดเกราะ อ๋อมันใส่ชุดเกราะผมก็ว่าอยู่ทำไมมันถึกจังนี่ไง นี่ครับ ขโมยเลย ก็ว่าอยู่มันถึกจังยิงไม่ยั้งอยากจะตายครับ ตายเหอะ อ่ะ เรียบร้อย แอปเปิลพร้อมทาน เดินทางได้ครับ เดี๋ยวส่วนศพพวกนี้เราต้องเผาทิ้งนะเพราะว่ามันจะไม่ย่อยสลายรู้สึกใช้ชีวิต เสียวๆไงไม่รู้ อาจจะโดนสุ่มบุกอีกรอบก็ได้นะถ้าโดนก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ ผมไม่มีช้อยอื่นอ่ะ มันมีเจบึ้งมาแล้ววะ แน่นตับเลย คลิปที่แล้วผมว่าจะมีคนคิดว่าผมเป็นคนไม่ดีแน่เลย รู้สึกแย่จัง <laughs> ผมก็แค่อยากรู้อ่ะผมผิดอะไร เฮ้ยทำไมซอมบี้มันเดินช้าเยอะจังเลย สงสัยต้องปรับให้ซอมบี้เดินไวแล้วล่ะ ไม่ให้ข้ามไง ขึ้นชื่อว่าซอมบี้แฟตแต่ผอมเหลือเกิน เปิดท้ายรถครับ มา ถุงพลาสติก ไว้อยากใช้เดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกัน อันนี้คืออ๋อถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นกาลาด สไตล์อย่างเงี้ย เปิดให้แล้วด้วย จ้าเอ๋ ค่อนข้างโล่งเลยแฮะ เฮ้ยนี่ไงของดีครับ โอเค เรามาดูอย่างเดียวนะยังไม่ค้นครับ survey ไว้ survey ไว้ เพราะหลักๆเราต้องหารถ แต่ตอนนี้เราได้ โอ้ตกใจหา เสียงมาอยู่นี่ผมคิดว่าอยู่ตรงข้างหลังประตูปะโท นี่ feral ด้วย feral ก็น่ากลัวนะครับมันจะวิ่งเข้ามากัดเราเลย แบบแง่มๆ <laughs> ที่มืดๆนี้เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รู้สึกว่ายิ่งผมอยู่ในโลก Zomboid มาก ผมก็ยิ่งจะรู้สึกอินมากเข้าไปเรื่อยๆละ บางทีก็ อยู่ในที่แคบก็หายใจไม่ค่อยออก เพราะผมนั้นก็ไม่สบายอยู่แล้วด้วย มาเด มาเดโอ้โหแม่งไส้ปิ้นมาเลยวะ พลาดแล้ว พลาดแล้วมา ปีนเข้ามา อันนี้เดินช้า หาหนมรอแล้ว เดินช้าเกิน เข้ามาเร็วๆ ไม่อยากควักปืนยิงนะ เดี๋ยวเข้า ชักช้าอึดอัด โอ้มาได้ยินเสียงหรือยังไงนี่ ปีนมา กระทืบเลย เห็นเหมือนจะมีพวงกุญแจด้วยนะน่าจะเป็นผู้รอดชีวิตครับ ที่ไม่รอดชีวิตแล้ว ควรเคลียร์กระจกทุกครั้งนะ <laughs> เพราะว่าจังหวะที่เราต้องหนีอ่ะอาจได้ใช้ แล้วผมไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วยนะเดี๋ยว กลับไปข้างในก่อนเพราะว่าข้างในมันมีถุงมืออยู่ครับ ตรงนี้ค่อนข้างคลีนครับ มีซอมบี้ตรงถนนเมื่อกี้แวบๆเห็นอยู่ รู้สึกดีจังเลยที่เรามาเคลียร์บริเวณนี้ก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่ ไม่งั้นซอมบี้เกลื่อนแน่ผมมั่นใจเลย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมผมมีกุญแจอะ ทำไมมันขึ้นรู้ว่าผมมีกุญแจคันนี้ เอ๊ะ ผมไปเผลอเก็บมาตอนไหนเนี่ย โอ้โห ไม่รู้เรื่องเลยครับทีนี้ ให้ตายเหอะ แต่รถใช้ไม่ได้แน่นอนครับ อาจจะต้องหารถไว้ใช้อะ โอ้โห โอเค ค่อยว่ากันครับ ลองหาสภาพให้มันดีกว่านี้ก่อน แต่รถที่มีกุญแจอยู่แล้วมันดีนะ เราไม่ต้องไปต่อตรงให้มันเสีย สภาพรถอ่ะ <laughs> ทุบเลย ในนี้ก็โอ้โห ทำไมเขาให้ของดีจังอ่ะมีกุญแจรถด้วย กล่อง9 มมครับ นี่ของดี ไป ตรงนี้คลีน เช็คแล้วเอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เช็ค ไปก่อน เราจะต้องทำให้ที่นี่มันคลีนซอมบี้ให้ได้สัก 70-80% นะ แต่ในป่ามันมีแฮะ ไล่เคลียร์ซอมบี้แล้วกันวันนี้ เพราะว่า ไม่อยากจะมา คอยพะวงหน้าพะวงหลังครับเวลาเรา ทำอะไรที่บ้าน อย่างน้อยๆให้ซอมบี้มัน ไม่ต้องอยู่ใกล้บ้านเราเราจะได้ทำอะไรเสียงดังได้ครับ มันคือเฟรอลหรือมูเตะ แต่ก็ไม่กลัวหรอกนะ มูเตะเหรอ มูเตะแล้วไงอ่ะ เฮ้ย ขอเปลี่ยนของใช้แล้วกันได้ของดีแฮะ ให้ยาอะไรมาก็ไม่รู้นะ ไงไม่เวทอะทำไมอะ แสดงว่าเขายังพอมีความจำ ที่หลงเหลืออยู่นะ อาจจะโดนหัวแล้วเจ็บไงแล้วแบบเวท แต่พอเราตายใจว่ามันแบบเวทแล้วปุ๊บเราไม่ตีมันปุ๊บมันจะเข้ามากัดเราไอ้พวกนี้ฉลาด อันตรายเกิน ทำไมเยอะจังอะ นึกว่ามีนิดเดียว แต่ไม่เท่าไหร่ครับ รู้จักโชเวลขวานไหมอะ ทัวสนามไอ้น้อง ไอ้แคน ทำไม เฮ้ยมึงไม่ได้ตายเหรอวะ ใส่ปินมาเลย หยีตายซะ คลีน ใช่ครับ อาวุธพวกนี้ผมควรเก็บนะขวานเขินอะ เฮ้ยเชฟว่ะ เชฟว่ะ เอาละผมจะได้เป็นเชฟละ แล้วก็ได้ปืนนี้มาด้วย .223 เอาไว้ล่าสัตว์ครับอ๋อใช่อีกหนึ่งเหตุผลที่ผมต้องเคลียร์ซอมบี้เพราะว่าผมต้องล่าสัตว์เฮ้ย โอ้โห เจ๊เขาบึกมาก โอ้ยเชียมันตัวกรีด ปิดปากมัน เว้ยเลย ตายยากซะด้วย โอ้ฝั่งหนูไม่ได้ยินโชคดีเป็นบ้าเลย มาดิ ไม่ได้ยินกับผีดิ ใส่ปิ่นหยี เอาละ ดูเจ๊เรา ตบทีเดียวล่วงเลย เจ๊แล้วไง เฮ้ย แม่งหลอกบูเตะไม่ใช่วะ ไม่ต้องโดนอะ ทำไมอะห้ามกูไม่ได้หรอก อาจจะห้ามคนอื่นได้นะแต่มันห้ามเราไม่ได้ครับ โอเค ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เราต้องพยายามเช็คดีๆครับ เพราะว่า ผมค่อนข้างมั่นใจครับว่าหอดต่อไปน่าจะโหด เอาเรื่อง นิ่งเลยคาน ไม่เลย ผมไม่สามารถรู้ ประเภทซอมบี้ได้ระยะไกลแล้วอะ มันอีโวแล้วครับเราไม่สามารถรับรู้ได้เฮ้ย เฟรลถ้าเป็นบูเต้แล้วก็ ถ้าพลาดทีที่สองนี่เรียบร้อยเลย เฮ้ย ลูก มึงออกมาได้ไงวะ แย่ละเดี๋ยวให้ลูกอยู่ตรงนี้ก่อน ไม่น่าจะมีซอมบี้มาป่วนหรอกมั้ง ออกมาได้ยังไงวะ ซอมบี้สาว ผมไม่เอาลูกมาแน่นอนครับเพราะว่าไม่ได้จัดอาวุธให้ ผมกลัวเบ็ดตกปลาพังครับ <laughs> ห่วงเบ็ดตกปลานะ มากกว่าชีวิตไอ้ลูกตรงนี้น่าจะเป็นโรงงานนะถ้าผมจำไม่ผิด โหรถโคตรสวยอะเอ้ย นี่แหละที่จับเอ้ยนี่ทักซัง เจอละ รถดีเก็บได้เท่าไหร่ อยากเห็นนะ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า แต่อยากเก็บไว้เป็นคอลเลกชันครับเอาไว้ไปทำอะไรใกล้ๆได้ แต่ถ้าเกิดเอารถคันนี้ มันดีที่ว่าสามารถเข้าไปข้างในได้ครับ เอ๊ะ ไม่ได้นี่หว่า <laughs> เอ๊ะ หน้าแตกเลย เดี๋ยวนะ ตีเลยแล้วกัน เข้าไม่ได้แฮะ ทำไมกันนะ หรือว่าเป็นรถมอดมันเลยเข้าไม่ได้ว่ะเพราะผมรู้สึกว่ารถบางเอ้ยจักรยานเว้ย รู้สึกว่ามันเข้าได้นะรถแบบเนี้ยรถตู้แบบเนี้ย โหรถเพียบเลยว่ะ ซอมบี้ก็ด้วย ฮ่า นี่ไงอ๋อแบบนี้เข้าได้ครับ สภาพดูดีว่ะเห็นกุญแจแล้ว รอบเลนเลเวล4ตกใจหมดนึกว่าโดนโจรบุก ไอ้บ้า โอ้โห คิดว่าถ้าผมยิงจะ work ไหม แต่ซอมบี้ธรรมดาค่อนข้างเยอะครับ ไม่มีบูเตะ ไอ้นี่จะเป็นหัวหน้าทีมครับ หลังเราเคลียร์ หลังเราเคลียร์โอเค มา นี่ถึงแฮะ ผมไม่ปกป้องหัวหน้ามันด้วยว่ะ โอเคถอยก่อน จะพยายามเก็บไอ้ skill ปืนครับ เว้ยเลยแม่ปกป้องหัวหน้ามัน ผมจะพยายามไม่เข้าระยะที่มันกรีดนะ เรียบร้อย โอเค คิดว่าไม่น่า work ว่ะผมว่าใช้ปืนดีกว่า ไม่อยากเสี่ยง ทำไมพวกนี้มีกระเป๋าหมดเลยฮะ เขาคือผู้รอดชีวิตปะเนี่ย ไม่ไงกินตีนไปดิมึง โอเคอันนี้เดินช้าครับ หยุดไม่หยุดอะทำไมอะหืม ดอน มีทั้งหยุดทั้งยาครับอย่าหยุดไง เฮ้ย ทำไมสภาพตัวนั้นมัน ดูไม่จืดเลยวะ ได้โปรดอะไรล่ะ หืม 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 อันนี้คานมาเลยเว้ย ดูสภาพตัวนี้ดิ ทำไม <laughs> แขนมันหายไปไหนอะ โอเค เราไม่สามารถทำอะไรกับตรงนี้ด้วยแฮะเพราะว่ายังไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ การชำแหละสินะ มีกระเป๋าสวยด้วย เฮ้ยเบลว่ะเบลสามารถเก็บของได้ครับ เฮ้ยกระเป๋าดูดีนะเนี่ย พูดเป็นเล่น แต่ไม่เอานะพวกนี้มันเป็น น่าจะเป็นผู้รอดชีวิต กลุ่มผู้รอดชีวิตนะผมว่า แต่น่าจะพลาดท่าแหละ ส่วนใหญ่ผมไม่คิดว่าพวกเขาไม่น่าจะพลาดท่ากับพวกซอมบี้เดินหรอก น่าจะพลาดท่าอุ้ยอันนี้มีกุญแจเว้ย น่าจะพลาดท่ากับหลักๆผมน่าจะคิดว่านะน่าจะบูเต้ครับ ไม่บูเต้ก็โดนตัวกรีดครับ กรีดใส่แล้วซอมบี้มาลุมล้อมไม่มีทางออก ก็เลยต้องตุยเพราะว่าดูเขาดูดีอะ ดูเป็นผู้รอดชีวิตแบบสุดๆแต่ขอโทษด้วยนะมาช่วยไม่ทันว่ะโอ้ยไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย รถตู้รถตู้รถตู้ คิดถึงรถตู้ ตรงนู้นมีกุญแจด้วยครับ แต่ได้จักรยานแล้วสบายแล้ว การเดินทางในบริเวณใกล้ๆครับ กุญแจเพิ่มหนึ่งคัน กระบะก็ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยกระบะใช่ว่ะ ใช่กับผีดิ แล้วคันไหนวะเนี่ยอ๋อกระบะคันนี้เหรอ มีโอ้ยแบตสมรรถนะสูงครับ พอเหลืออยู่ ตอนนี้ผมง่วงแล้ว พอละเข้าไปเช็คก่อน มันโรงงานหรือโรงเรียนวะที่เนี่ย โอ้เสียง นี่ขนาดผมยิงปืนดังมากเลยนะ น่าจะข้างในนี้ มีถังน้ำครับตรงนั้นค่อยมาแบก โอ้โหกูดังไม้ว่ะ โอเคไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่ จะได้ไม่ต้องตัดไม้ไงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ครับ อ้าว ไอ้นี่มึงอู้เหรอ โดนทั้งไม้โดนทั้งตีน เอ้ยผมมีกุญแจคันนี้ด้วยเว้ย งานโลหะ ไม่รู้มีหรือยังเอามาก่อน เอ๊ะ เดี๋ยว แกคือเฟโล ไม่ค่อยน่ากลัว ถ้ามาทีละตัวไม่ค่อยน่ากลัวหรอก <laughs> จริงๆนะ เฟโลอีกละ ไส้ปิ้นมาเลยวะ นี่ผมเริ่มอ่อนล้าแล้ว เฮ้ย อย่าบอกนะ ไม่จริงอ่ะ ไม่ มันต้องเป็นคนละคนไหม เราเพิ่งบอกลากันไปเองนะ มันไม่น่าจะไวขนาดนี้นะ เฮ้ย ไม่ใช่ละมันจะมีร่องรอยการโดนแทงไหม ช่วยไม่ได้วะขอโทษนะ เอ้ย โอ้ไม่ใช่ว่ะ โอเคคนละคนกันครับผมจำได้ว่านางเป็นคนผิวสีแทนครับ แต่นี่ไม่ใช่แฮะ เขายังชั่วอ๋อผมเพิ่งนึกชื่อนางออกแครายครับแค่ไม่ใช่แครายตัวจริงก็พอแล้วครับ ตกใจหมดเลยผมนึกว่าใช่ มึงไม่ต้องกรีดไม่อนุญาต อยากนอนจัง หาที่นอนบริเวณนี้ได้ไหม แต่ผมไม่อยากนอนข้างนอกนะผมกลัวโดนโจรบุกมากเลย รู้สึกว่าโดนโจรบุกค่อนข้างบ่อยครับ เพิ่งขึ้นประเภทซอมบี้ ปิดประตูตีแมว เฮ้ย ตาย ไม่โดนอ่ะทำไมอ่ะ อย่าหยุด ตรงนี้คืออะไรอุปกรณ์ใช่ไหม โอ้โหสีทั้งนั้นเลย แต่ก็พอมีอุปกรณ์บ้างนะ ถือว่าผ่านตอนนี้ทำเท่าที่ทำได้ก่อน เซอร์เวย์ครับหลักๆที่นี่เคลียร์นะ ตรงนั้นจะเป็นอุปกรณ์นะผมว่า ไม่รู้ตัวซะละมึง ผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วแฮะ มีอาการง่วงครับไม่ว่าจะยังไงผมก็รอดตายละจริงๆ มีผักผลไม้ ให้เราปลูก บริเวณนี้คือเคลียร์นะ เดี๋ยวเราไปข้างล่างนี้ก่อน เราไปดูก่อน หรือว่าเราเช็คแล้ววะ ยัง เราให้กลับมาเอาจักรยานครับ ตรงนี้น่าจะเป็นบริษัทอะไรปะ คิดว่าน่าจะเป็นพวกบริษัทแบบรับอะไรทำอะไรสักอย่างแหละ แต่ผมจะไม่เข้าไปนะ เพราะตอนนี้มีอาการง่วงแล้วก็เหนื่อยละตอนนี้เราเช็คแล้วตรงนี้นี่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 แต่ข้างบนเนี่ยยังไม่ได้เช็ค หวังว่าจะเป็นโกดังใหญ่ แต่ตรงนี้ไม่รู้คืออะไร วงกลมไว้ก่อนแล้วกันว่าเราเช็คแล้ว <laughs> ฮ่า นี่แหละ อุปกรณ์ในการกลับบ้านที่ไวที่สุด จักรยานสีฟ้าไม่ใช่จักรยานสีแดง <laughs> เดินทางใกล้ๆครับผมว่าจักรยานแม่ง perfect สุดละ ลืมไปเลยว่าจะทำสวนตรงนี้ ยังไม่ได้ตักดิน <laughs> ค่อยๆว่ากันแล้วกันนะ ก็ตอนนี้ ผมทำการเคลียร์ บริเวณใกล้บ้าน ซอมบี้น้อยมาก ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ดีแบบดีมากๆเลย เพราะว่าถ้าซอมบี้เยอะเราจะลำบาก เวลาเราทำอะไรเนาะ แต่ตอนนี้ซอมบี้น้อยมาก แล้วก็หลังจากนี้ผมต้องเตรียมตัวตั้งรับครับ ตั้งรับกับพวก หอดที่กำลังจะมาถึง ซึ่งผมไม่รู้ครับว่าจำนวนหอดมันจะมี กี่ตัว ก็ถือว่าตรงเนี้ย เราเคลียร์ได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็ผมกำลังมีแผนว่า ผมอาจจะเอาหุ่นข้างในเนี้ย ออกมาครับมาตั้งตามจุดต่างๆให้มันดู มี สีสัน ขึ้นมาหน่อย มันจะเป็นสีสันมันหลอนดีนะ น่าจะสีสันแหละไม่น่าจะหลอนหรอก <laughs> อย่างน้อยๆบ้านเราจะได้ไม่ต้องดูน่ากลัวเกินนะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราเคลียร์ของ ทุกอย่างยัดเข้ามาในบ้านหมดแล้วมาในบริเวณนี้นะ ผมจะเริ่มครับ ออกเดินทางเคลียร์ซอมบี้ตามทางนี้ เพื่อที่จะเข้าไปในนี้ เราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างมีของดีอะไรหรือเปล่า พยายามเก็บของครับเอาเข้าบ้าน ทำให้ได้มากที่สุดแต่ผมตั้งใจว่าจะใช้พวกอาหารกับ material ให้ได้ ให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ให้มันแบบ เท่าที่จำเป็นแล้วกันเพราะว่าถ้าจะให้ผมเก็บของทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ นอกจากซะว่าเราจะย้ายเมืองแล้วเราก็สร้างบ้านใหม่ย้ายเมืองสร้างบ้านใหม่ แต่ซึ่งนั่นไม่ใช่จุดประสงค์ของการเอาชีวิตรอดเลยครับ การเอาชีวิตรอดจริงๆคือจะเน้นที่อาหารและน้ำ แต่เอาจริงๆแล้วอะจุดที่ผมอยู่อะมันค่อนข้างจะ ดีแล้วล่ะ แต่อย่าลืมนะเราโดนหอดเรื่อยๆเราต้องออกไปหากระสุนปืน แล้วก็หาอุปกรณ์เพื่อที่จะ มาทำการคอยต้านคอย อย่างน้อยๆคือคอยแบบ ให้ซอมบี้มันเข้ามาประชิดตัวเราได้ช้าลง หลักๆเลย อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ ใช่ ผมยังแอบสงสัยแฮะ ผมยัง ไม่รู้ว่า จะสามารถติดต่อกับผู้รอดชีวิตด้านนอกได้หรือเปล่า <laughs> ผมว่านะ ผู้รอดชีวิตคนอื่นเขาน่าจะไปนอนกันหมดแล้วแหละ คงไม่มีใครจะมาตะบี้ตะบัน พูดคุยกับคนตลอดเวลาหรอกมั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย